รายการ BGGOAL Preview การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสาม กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้ง สัปดาห์นี้บางกอกกล๊าส เอฟซีเตรียมลงสนามพบกับสุพรรณบุรี เอฟซี ความพร้อมของทีม บี จี จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันได้ในรายการในวันนี้ครับ ขุนพลเดรบิดบางกอกกล๊าส เอฟซีต้องลงกำศึกหนักอย่างต่อเนื่องเมื่อต้องลงสนาม สาม เกมติดต่อกันภายในหนึ่งสัปดาห์ หลังจากเกมล่าสุด บี จี ลงเล่นกลางสัปดาห์พบกับฮัลโหล ที โอ ที เอส ซี ที่สนาม ที โอ ที สเตเดียม ตลอดเกม เก้าสิบ นาทีทั้งสองทีมต่างเปิดเกมแรกกันอย่างสนุก ชนิดไม่มีทีมใดยอมกันง่ายๆ โดยประกิตดีพร้อมยิงให้ทีมเจ้าบ้าน ที โอ ที เอส ซี นำก่อนในครึ่งแรก หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ในช่วงครึ่งหลัง บี จี เปิดเกมลุกเข้าใส่อย่างหนักและมาได้ประตูตีเสมอจากการยิงไกลอย่างสวยๆของพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ ก่อนที่ผลการแข่งขันจะจบลงด้วยการแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน ความพร้อมล่าสุดของทีม บี จี ในตอนนี้ยังพร้อมทุกขุมกำลัง นฤทธิ์ทวีกุลยังปักหลักเฝ้าเสาให้ทีมต่อไป แนวรับโกรันซูบาร่าโฮเซ่อันโตนิโอเมนาและปวินวัฒน์บุญยงแนวรับดาวรุ่งที่เพิ่งถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในการลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนในกลางเดือนมิถุนายนนี้เป็นตัวสอดแทรก แดนกลางมีผู้เล่นให้เลือกใช้หลายคนพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ภูริทัศน์จาริกานนท์เอกพันธ์อินทเสนสุภเสกไก่แก้วรวมไปถึงดาวรุ่งอย่างสุบรรณเงินประเสริฐและองค์อาจพรหมประเสริฐตารางพร้อมเป็นตัวเลือกให้โค้ชแท็กอรรถพลปุษปาคมเลือกใช้งาน ส่วนในแดนหน้านั้นกัปตันลีซอร์เทเทพวิโนไทยชาตรีฉิมทะเลเลนโดดรอสซานโตสและฮิโรริซารุตะพร้อมทะลวงตะข่ายทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี และในวันนี้ทีมงาน BGGOAL เราจะเปิดอกถึงความพร้อมก่อนเกมพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ของฮีโร่ของทีม บี จี จากเกมที่ผ่านมากับ ที โอ ที เอส ซี เจ้าเบนซ์พีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์กองกลางที่กำลังทำผลงานได้ดีให้กับทีม บี จี อยู่ในขณะนี้
โอเคนะสุพรรณปีนี้อาจจะมีการเตรียมเตรียมทีมที่ดีแต่ในความคิดของพี่คือสุพรรณปีนี้ก็คือมามารับทุกนัด แม้กระทั่งเล่นในบ้านหรือว่านอกบ้านเพราะว่าปีแรกที่เขาขึ้นมาเขาต้องระมัดระวังหน่อย แต่ก็ต้องอดทนนะเล่นกับสุพรรณ ก็ใช้จังหวะไม่เปลืองมากแล้วก็อดทนในในเกมที่จะเล่นโต้กลับกับเขา ในบ้านต้องสามแต้มเดียวครับผมคิดว่า ฤดูกาลนี้ตั้งเป้าว่าในบ้านต้องสามแต้มอย่างเดียว ก็เล่นในบ้านต้องมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ก็ขอให้เข้ามาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับก็เหมือนเดิมครับ We are Family บี จี ครับ
ข้ามมาที่ความพร้อมของทีมช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ประจำศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกในเลกแรกนี้ ตอนนี้พวกเขากระโดดขึ้นไปรั้งอันดับสามของตาราง เกมที่ผ่านมาทีมช้างศึกเปิดบ้านไล่อัดแชมป์เก่าเกรียนพยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่ง เกมนี้พยงขุนเนนเฮชโค้ชน่าจะยึดตัวผู้เล่นชุดหลักจากเกมนัดที่แล้วนำมาโดย เอ็น จี ดี วาย สุพจน์วงน้อย สุชนสุงวนดีเป็นแกนหลักในแนวรับ แดนกลางนั้นนำมาโดยพิชิตใจบุญเดชาสะอาดโฉมคิมแต่ยังดราแกนบอสโควิดส่วนคู่ของหน้าเป็นหน้าที่ของวุฒิชัยทาทองและดิยุฟบิลัม สถิติการพบกันในลีกสูงสุดทั้งสองทีมยังไม่เคยฟาดแข่งกันมาก่อนเกมนี้จึงถือว่าเป็นครั้งแรกที่ บี จี และสุพรรณบุรีจะลงฟาดแข่งกันในลีกสูงสุดของประเทศไทย เรามาติดตามกันว่า บี จี จะสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องได้หรือไม่แฟนบอลเดรบิดมาร่วมให้กำลังใจทีมรักของพวกเราหักงาช้างศึกที่กำลังตกมันทีมนี้ให้ได้ วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาเรามีนัดกันที่สนามลีโอเซเดียมมาร่วมกันให้กำลังใจทีม บี จี ทีมรักของเราเก็บชัยชนะไปพร้อมๆกัน